ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นู่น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  นู่น ไปกลางน้ำนู่น โอ้ย ตัวนี้อุ้ย ปลาเล็กกระโดดขึ้นฝั่ง โดนปลาใหญ่แกล้ง ใหญ่มากเลยตัวนี้ อยู่ใกล้มากเลยนกตัวนี้ เนี่ย ลอยกินปลาเนี่ยเนี่ย เนี่ย นกอะไรนี่ นกเป็ดก็ไม่ใช่ นั่นนั่นจ้องปลาอยู่นั่นนั่น นั่น นกอะไรอ่ะ วางปลากินกันแล้วกันนะ นั่นนั่นนั่น นั่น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 หาปลา วิ่งเหยาะๆหาปลา โอ้ปลาอ้าวได้กินแล้ว ได้กินแล้ว นั่นนั่นนั่นกำลังกินอีกกำลังกินอีกนะ จิกเอาเอานั่น นั่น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  นั่น นกปากแหลมๆไหม นกอะไรอ่ะ ถ้าบ้านเราเรียกนกตูมนั่นน่ะนกตูมอ่ะ เนี่ย ที่ชอบม้วนใบข้าวนั่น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  เนี่ย เอาเอา เอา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  เอาวางเอาโอ้โหได้กินแล้ว โอ้ นั่นน่ะ ไม่กลัวคนเลยอ่ะไม่กลัวเลยอ่ะเดินมาหาเราเลยอ่ะ อ๋อ เอ้ย นั่นน่ะ เอ้ยนกอะไรเอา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  เออมาใกล้เลยอ่ะ นั่นน่ะตัวสวยด้วยนะ นั่นน่ะไปแล้ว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  โอ้ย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 นู่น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  นี่ปลาใหญ่ นกนก นั่นนั่นนั่นโอ้ย ใหญ่มากเลยอ่ะ นั่งแอบดูปลา นั่น ไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้ว ไหนหมดแล้ว ดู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  เห็นไหมเห็นแต่เงา ดูปลาตัวใหญ่ นั่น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  ใหญ่อะ จะขึ้นไม่เยอะเหมือนใน ตอนหน้าหนาวหน้าหนาวจะขึ้นเยอะปลาน่ะ ตัวใหญ่นกนกนก อีกแล้วนกตัวนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ นี่นั่น นั่นนั่น จิกปลาแล้ว ได้ปลาแล้ว นกตูมนกตูมนกตูม เขาเรียกนกตูมเนาะ เนี่ย เนี่ย หัวเฉียวๆ หัน มาแล้วมาแล้ว ไล่ปลาเล็กแล้ว ไหนล่ะไหนล่ะนี่ นี่นี่มาแล้วนี่ใหญ่มากไปแล้ว โอ้ นกตัวนั้นรอกินปลาเล็กนะนั่นนั่นนั่น นะ ปลาเล็กอยู่นะข้างหน้าเขานั่น นกตัวนั้นน่ะรอกินเอาเอาตามตามตาม โอ้ปลาใหญ่ก็ขึ้นทั้งอยากดูนก ทั้งอยากดูปลาใหญ่ ทั้งอยากดูนก เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอา โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ยแสงแดดมองเห็นไหมเนี่ย แดด โอ้ ใหญ่มากเลยตัวนี้ เนี่ย โอ้โห นู่นน่ะ นู่น หางยาวเลยนู่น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  ตัวนั้นใหญ่มากนะนะ โอ้ ขึ้นฝั่งนะ <laughs> นู่นนู่น นู่น เออไปแล้ว ดู กลุ่มนั้นน่ะคือปลาใหญ่ ตรงนี้ก็ปลาใหญ่เห็นแต่หางเห็นไหมคะนั่น นั่น นั่น โอ้โหทำไมเป็นท่านั้นน่ะ ท่านอน <laughs> ตรงนี้ปลาเล็กปลาเล็กนี่ เต็มฝั่งนี่นี่ ลอยเต็มฝั่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยระวัง <laughs> ระวังปลาใหญ่จะมางับ อืม อืม อืมอืม อืม เขาไม่จับคู่แล้วเนาะช่วงนี้เขาจะเป็นฤดูวางไข่ วางไข่จับคู่ก็จะเป็นส่วนน้อยค่ะ เนาะ จับคู่ก็จะเป็นส่วนน้อยเนี่ย แต่ก่อนนี้โอ้ยมานั่งอยู่แบบนี้นะ จับคู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นคู่เป็นคู่ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้จะเป็นปลาวางไข่ ปลาวางไข่มากกว่า เห็นไหมดูไหมเป็นกลุ่มเลยค่ะนะ นะ เป็นกลุ่มเลย เสียงดังตุมตุม โหนดหางไปแล้ว ว้าย ดูค่ะตัวนั้นน่ะ ยาวมากเลย นั่น โอ้ โอ้โห นกมา <laughs> โอ้ยใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้นี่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  เนี่ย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  โอ้นู่นนู่นนู่น นู่นน่ะนู่นน่ะ คลื่นก็เงียบทีนี้ คลื่นเงียบแล้ว โอ้ กลับอย่างไวเลย เขาจะจับคู่แต่จับแบบไม่นานเหมือนแต่ก่อน เห็นไหมคะ แต่ก่อนก็จะพุ่งแบบนาน แต่ตอนนี้จับคู่ก็ไม่นานเหมือนแต่ก่อน นะไปละ นู่น นู่น พุ่งออก นู่นเลย โอ้ ตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่จับคู่ โอ้ยไม่ทันเขา เนี่ยนี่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  นี่ ใหญ่ใหญ่เข้ามาฝั่งนี่ค่ะ นี่นี่นี่ โอ้นี่ก็ใหญ่ นี่นี่นี่ โอ้ภาพจะชัดไหมเนาะ นู่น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  โอ้ ใหญ่มากค่ะ อยู่คู่กันกับตัวนั้นน่ะ นู่น นู่นตัวที่แกล้งตายก็ยังอยู่ ขึ้นกัน ตุ้มตามตุ้มตามเลยค่ะ นู่น ทางโน้นน่ะกล้องไม่ทัน โอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นู่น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  โอ้ยกล้องไม่ทันนู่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 นนะคะนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น เอาละเอาละปั๊มกันเลย ตัวใหญ่ค่ะ โอ้เงียบแล้วเงียบแล้ว เมื่อกี้ไปเป็นคู่อุ้ยนู่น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  นู่นนะม้วนหางเลย ไปไหนแล้ว ลงแล้ว เงียบแล้ว นู่นนู่นนู่นรุ่นใหญ่ <laughs> รุ่นใหญ่ นู่นนะคะนู่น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  นู่น อ๋อไปแล้ว นู่น โอ้ยกล้องดำ นู่นนะคะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่นี่ เสียงดังไม่ได้เขาจะไปทันทีเสียงดังไม่ได้ค่ะ นั่นใหญ่มาก นู่นน่ะ โอ้ไปแล้ว